ราชบุตรของพ่อนารังสรรค์ประลองฝีไม้ลายมือต่อหน้าพระพักตร์บัดเดี๋ยวนี้เถิด
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะพระบิดา
โชคดีนะลูกนะ
พระองค์ท่านนางสันสู้ให้เต็มที่นะไม่รู้ว่าไอ้คนนี้มันเป็นใคร
เมื่อรัตติการปรากฏตัวขอประลองฝีมือนารังสรรค์ก็เป็นตัวยืนให้
ท่าทาง
เฮ้ย หยุด รัตติการ
ยังไงลูก
ฝีไม้ลายมือเจ้าดีมาก ถ้าเช่นนั้น ข้าจะมอบตำแหน่งให้กับเจ้า ตำแหน่งใด ในพระราชวังหลวงที่เจ้าต้องการ บอกกับข้าเถิด
ตำแหน่งที่เก้าหม่อมฉันรัตติการต้องการ เก้าหม่อมฉันรัตติการ
อยากเป็นเจ้า
เจ้า ทำไมวะ อ้าวไอ้เหี้ยยืนไม่มีใครเรียกกูเลย อะไรวะ ก็เมื่อกี้ฉันยืนอยู่
ยืนไม่ได้นั่ง ก็หม่อมฉันล้อเล่นพระเจ้าค่ะ
ทุกคนนั่งได้
เอาละ
ถ้าเช่นนั้น
ไม่ได้รู้กับเขาเลย
ข้าจะมอบตำแหน่งราชครูให้กับท่าน ฝึกฝีไม้ลายมือกับทหารหาญทุกคน จะขอแนะนำบุคคลสำคัญ ในแผ่นดินให้รู้จัก ราชบุตรสิงหานุวัตร เกิดจากสายเลือดสิโรชินี มเหสีฝ่ายซ้าย ราชบุตรนารังสรรค์ สายเลือดของข้ากฤษดา กับนันทยา มเหสีควายขวารู้จักกันเข้าไว้
นันทยา
เมื่อเห็นนางนันทยาความแค้นเกิดขึ้นในใจ ที่เก็บไว้หลายสิบปี
ตะลึงจ้องมองหน้าอีนันทยาเมียชั่ว
เฮ้ย เฮ้ย มึงลุกแต่เช้ากว่าเขานิดเดียว ร้องเบาๆจะเสียงดังทำไมเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่า
อย่าร้องดังพอดีว่าทหารเมืองเราอ่ะเขาเป็นคนหำอ่อน
ขวัญอ่อน
ขวัญอ่อนจ้ะ
ทุกคนนั่งได้
ตะลึงจ้องมองหน้า แม่นันทยา เมียพี่ ยังสวยโก โส พี่ แม่20 ปีได้ผ่าน ไม่เคยกรวดน้ำไปให้พี่ ทั้งที่พี่ ต้องการ
รัติการไม่แสดงความรู้สึกเห็นแต่ในหัวใจนั้นมีแต่ความเครียดแค้น
นันเอ๋ยนันทยา ง ให้เกิดภาวะ วันว่า เหมือนโดนจุด โฟกัส เมื่อเห็น ท่านรัตติกา เหมือนเคยเห็น ที่ไหน ดูคลับคล้ายคลับคลาง ดูก็ใคร ไว้ชลา ยังพูดจาง ห้าวหาญ เห็นเขามองดาบจวง เข้าไปถึงดวงวิญญาณ
นันทยาเห็นรัตการมอง เธอมีความรู้สึกเสียวซ่านเข้าไปในหัวใจ เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน